ครับพี่น้อง วันนี้สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจานะครับพระวาจาวันนี้ที่นำมา เสนอพี่น้องวันนี้ก็เป็น บทจดหมายเปาโลถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่สองนะครับ ใน บทที่สองข้อ สิบสี่นะครับก็มีเขียนไว้ว่าดังนี้นะครับก็บอกว่า พระเป็นเจ้าทรงเรียกท่าน มาโดยอาศัยข่าวดีเพื่อท่านจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเป็นเจ้าทรงเรียกท่านมาโดยอาศัยข่าวดี เพื่อท่านจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นะครับ เปาโลเขียนจดหมายถึงชาวเทสะโลนิกาแล้วก็ท่านก็ได้เตือนชาวเมืองเทสะโลนิกานั้นนะครับ ก็ได้ บอก ถึงที่มาของ พวกเขานะครับว่าเขาไม่ได้มาโดยบังเอิญแต่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าที่ดลใจที่ทรงเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาโดยได้ให้เขาทราบข่าวดีนะครับเมื่อเราพูดถึงข่าวดีเนี่ยพี่น้องทราบนะครับข่าวดีก็คือข่าวเรื่องพระเยซู ข่าวเรื่องการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าทรงไถ่บาปและก็ทรงกอบกู้มนุษย์นั้นให้รอดพ้นจากบาปจากความผิดและความตายนะนั่นคือข่าวดีเราจึงบอกว่าเออพระเยซูเป็นข่าวดีพระเยซูเอ่อเป็นพระผู้ช่วยรอดเป็นเป็นเมสสิยาอะไรต่างๆเหล่านี้ เอ่อ และเมื่อเป็นดังนี้แล้วเรียกมาแล้วโดยอาศัยข่าวดีแล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้พวกเขานั้นได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์พระสิริรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์ก็คือความรอดก็คือการได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมได้เอาชนะความไม่ดีความบาปและความตายต่างๆนะครับ และโดยอาศัยองค์พระเยซูเจ้านี่แหละ ประชากรประชาชนแล้วก็พวกเขาที่ เปาโลก็เตือนชาวเทสะโลนิกาบอกว่าให้ตระหนักให้ตระหนักว่าท่านทั้งหลายเนี่ยได้ถูกเรียกมาไม่ใช่มาโดยบังเอิญแต่ว่าเป็นพระเป็นเจ้าที่เรียกมา และเรียกมาเพื่อให้เขา ชนะความตายฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเพื่อให้เขาสามารถที่จะ มีหนทางมีแนวทางที่จะเจริญชีวิตที่จะไปสวรรค์ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราไม่ใช่ชาว เทสะโลนิกานะเราเป็นชาวไทยนะอยู่ในเมืองไทยห่างจาก สมัยนักบุญเปาโลก็ สองพัน ปีอะไรอย่างนี้นะเรา ก็ได้รับการเรียกมาโดยพระเป็นเจ้าเหมือนกันเรามีความเชื่อว่าพระเป็นเจ้าก็เรียกเรามาให้เราเป็นคริสตชนให้เราเป็นบุตรพระเจ้าให้เรามีโอกาสรู้ข่าวดีคือรู้จักพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ กับ พระเยซูเจ้าด้วยใช่ไหมทำยังไงเพื่อรับสิ่งนี้แน่นอนเราได้รับการเรียนรู้ได้เข้าใจกันมาพอสมควรแล้วนั่นก็คือการประพฤติปฏิบัติตามจิตอารมณ์ของพระองค์นั่นคือ จิตอารมณ์ของความรักนั่นเองคือรักพระเป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้องนะเหมือนกับรักตนเองนะเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงจึงต้องเจริญไปในโลกนี้เราเป็นมนุษย์เราอยู่ท่ามกลางโลกนี้อยู่ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างความเชื่อนะสิ่งสำคัญก็คือทำยังไงให้เป็นคนดีทำยังไงให้ชีวิตของพระเยซูเจ้านั้นหรือว่าคำสอนของพระเยซูเจ้านั้น ได้ถูกไขแสดงได้ถูกเปิดเผยโดยกิจการโดยการกระทำคำพูดและความแนวคิดของเรานี่คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องเริ่มจากชีวิตตัวเราเองแต่ละคนเริ่มตั้งแต่เราอยู่ที่บ้าน แม้เรามีหน้าที่อะไรเป็นพ่อแม่เป็นบิดามารดาสามีภรรยา หรือว่าจะเป็นลูกเป็นหลานก็ตามเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราตรงนี้นะอย่างดีเพื่อเราจะสามารถเป็นแบบอย่างและสามารถประพฤติตนปฏิบัติตนให้เหมาะสมที่จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์คือ การเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องใช้เวลาในวันนี้นะครับ วันเสาร์ในสัปดาห์ที่สามสิบสองวันนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยก็เป็นวันหยุดหลายคนก็หยุดไม่ได้ทำงานอะไรต่างๆนี่ ใช้เวลาเนี่ยให้ให้ให้ดีที่สุดนะครับ ด้วยสำนึกด้วย ความเข้าใจและด้วยความตระหนักเสมอว่าเราคือ พระเป็นเจ้าทรงเรียกมาเราคือบุตรของพระเป็นเจ้าเราคือที่พระเป็นเจ้าทรง เรียกมาแล้วก็ใช้เราด้วยใช้เราให้เป็นเครื่องมือที่จะ นำความรักนำพระเมตตาของพระองค์นั้นไปยังเพื่อนพี่น้องร่วมโลกของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องฐานะที่เราเป็นคริสตชนก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ แสดงถึงความรักแสดงให้ผู้อื่นนั้นจะได้เห็นได้พบกับความรักของพระเป็นเจ้าด้วยคำพูดด้วยการกระทำของเราในแต่ละ กิจการที่เราจะพบปะในวันนี้นะครับและวันนี้ก็ขอพี่น้อง มีชีวิต อย่างดีนะครับด้วยความเข้มแข็งด้วยความ เอาใจใส่ที่จะ ทำตัวของตนเองนั้นให้เหมาะสมจริงๆที่เป็นคริสตชนที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเป็นบุตรของพระเป็นเจ้านะครับขอพระเป็นเจ้าทรงประทานพระพรและอยู่กับพี่น้องช่วยเหลือในสิ่งต่างๆที่จำเป็นสำหรับการเจริญชีวิตในวันนี้ด้วยนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด